สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฮ้อนแดด แก่ข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แก่ข้าวเมือสี โอ้ย บ่แม่น แก่ข้าวเมือเล้า สีข้าวแล้ว แล้วก็เลยแก่เมือไว้อยู่เล้าพี่น้อง นี่แหละ จัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ ลุยเดี่ยวคือเก่าพี่น้อง คือแต่ละปีหั้นแหละ ลุยเดี่ยวตามเคย ใส่จัดเต็มๆ เลยพี่น้อง กระเป๋าข้าว จัดเต็มๆ ไปเลย ขับรถไถนาพี่น้อง ขับรถไถนาอีแต๊ก อีแต๊กส่วนตัวเพิ่นว่า เอาข้าวเมือไว้เล้าพี่น้อง ปะไว้นากะคนกายไปกายมาแล้วกะย้านเขาเจ้าแบกไปขาย ก็เลยพาเอาข้าวเมือไว้เล้า สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศแบบฮ้อนขนาด ขับรถอีแต๊กได้ฟีลแฮงพี่น้อง แต๊กส่วนตัวสุดยอดเลย ผู้ใดเคยได้ลองได้สัมผัสบ่ เสียงรถอีแต๊กมันสิดังแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เสียงสนั่นจักสิหยังอีหยา กำลังสิเข้าไต่สะพานเหล็ก ข้าวก็บ่หนักปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณ 400-500 โล 400-500 โล หรือ 700-800 โลพู้นแหละเบิ่ง ขับอีแต๊กส่วนตัว อีแตนส่วนตัวเพิ่นเลย มาพ้อกันอยู่เล้าเนาะพี่น้องเนาะ ซิ่งก่อน มันซ่าแหละพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นท่งนาบ่าวกี้พี่น้องเอ้ย สิแล้วแหละ พู้น เขาเจ้าก็แล้วมื้อนี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าขน เจ้าเกี่ยวแล้ว แล้วเขาเจ้าก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาเจ้าก็ปั่นเรียบร้อย บ่าวกี้ก็แล้วนาเลย เหลือแต่เฮาแหละบ่ทันแล้วพี่น้อง นี่ ขนข้าวขึ้นเล้าก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ปาติโท อย่างโหดพี่น้องเอ้ย ยังโหดเกินนะพี่น้อง ขนข้าวขึ้นเล้านำกัน บรรยากาศก็โหย โพดโพพี่น้อง แต่เสียนพี่น้องสิง่ายแท้ ฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันขน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สิขนตัวนี้ลงไปลุ่มอีกก่อน ป๊าดโธ่ บ่ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เหื่อพดก่อนเลย เหื่อออกก่อนเลยพี่น้องเอ้ย เหื่อพดก่อนแล้ว เลี้ยงข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่ในเล้าตอนนี้ โอ้ ข้าวก็ยังบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบรวมเบิด ข้าวที่แก่มาก็ยังบ่ทันเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ข้าวอันนี้ แก่มาแต่วานนี่ แต่บ่ทันได้เรียง มาเรียงใหม่พี่น้อง สอบก็บ่ใหญ่ดอก ก็ปอดแกแปดอยู่ สอบข้าวก็ได้ โอ๊ย มันหนักเพิ่นว่า ฮ้อน บ่อยากขึ้นมาหลายเทื่อพี่น้อง มันคาย ให้มันคายเทื่อเดียวแล้วก็จบโลด โอ้ย กระสอบข้าวก็มีแต่หลุดพี่น้อง แถวโน้นเฮาหากันแล้ว หากันแล้วแถวโน้นก็ยังอยู่บ่หลาย ยังอีกสี่ห้าไฮ่พี่น้องแถวโน้นนะ ก็ส่ำว่าแล้วแหละ ยังแต่ร่องน้ำสองไฮ่นั่นแหละ ไฮ่ใหญ่ๆ สองไฮ่แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ มัดกระสอบไว้เนาะ แต่ละปีกันนะพี่น้อง ย่อขึ้นเล้า ลุยเดี่ยวเลย แบบบ่ยังหลาย ลุยเดี่ยวพี่น้อง ลมแฮงอยู่นอกพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในบ่มีลม อยู่เล้าข้าวยาวเติบพี่น้องเอ้ย บ่แต่เมื่อยมันจนยางตายออกพู้นแหละ นี่พี่น้อง กระสอบข้าว และส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขนข้าวขึ้นเล้าพี่น้อง ฮะ 50 ยัง มึงได้จักสอบแล้ว ยังหลายขนาดใด แล้วมื้อนี้บ่ ไผมาซ่อยหั่น มีเจ้มาซ่อยอีก แล้วแหละพี่น้อง ป๊าดโธ่ อาบด้วยเหื่อพี่น้องเอ้ย คือสิแล้ว ข้าว 20 กว่าสอบ ไคแน่พี่น้องเอ้ย ในเล้ามีข้าวแล้วบัดนี้ ไคแน่อยู่ คำบ่มีกะไค ในเล้ามีข้าวพอได้สีกินพี่น้อง เปียก อาบเหื่อพี่น้องมื้อนี้ พลังงานออกแฮงขนาด ออกแฮงหลายมื้อนี้ พลังงานหลายอีหลี ลมพัด ไคแต่มีลมพี่น้อง พัดบ่อยๆ เย็น ลมต้นท่งเลยเย็นแหน่จักหน่อย พอสู้อยู่ เนาะ เหื่อ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศท่งนา โอ้ เบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวนะยังเหลือแต่บ่หลายเด้อฮะ ใกล้นั่นก็แปนเติดไปเลยเด้ ออกมาหน้าเลยพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่อยู่นาพู้นแหละ เบิดแหละ อีกรอบหน้าบ่ได้สิได้ขนมาอีก ยาวเลยรอบนี้ เมื่อย เมื่อยหนัก <laughs> ออกกำลังกาย ออกกำลังกายหนักโพดพี่น้อง นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนหลายๆ โอเค พี่น้องมาฮอดนาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
มาขนข้าว มาฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อเอาข้าวขึ้นเล้า ก็ยังไฮ่ใหญ่เฮาสองไฮ่พี่น้อง ประมาณจักมื้อจั่งสิได้เกี่ยว ก็รอเบิ่ง ลงไปท่วมหัวพู้นแหละ เรื่อง
แม่น
มันสูง แล้วมันก็สิไปหามัดข้าวเลยพี่น้อง แต่จังจะไฮ่ บ่แม่นยังจะไฮ่ข้าว ไฮ่น้อยๆ นะก็มีบ่ แล้วพี่น้อง ลาแล้ว ขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ที่เข้ามารับชม
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน